ข่าวจราจรสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ หน้าหนึ่งเช้านี้สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ และสลากออมสินพิเศษ หนึ่งปีรางวัลเดียว เปลี่ยนชีวิตคุณกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ค่ะด้านในเช้าวันนี้คุณวิภาวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มคะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เราจะเริ่มจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะคะ นายกรัฐมนตรีแถลงการกรณีคลิปเสียงหลุด คุยสมเด็จฮุนเซนยอมรับว่าเป็นเสียงจริงค่ะ แต่ก็ให้เหตุผลว่าเป็นเทคนิคในการเจรจาต่อรองแก้ปัญหานะโดยมีจุดมุ่งหมายรักษาไว้เพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง แล้วก็รักษาซึ่งอธิปไตยของเราไว้นะเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนนะคะ คุยด้วยความซอฟต์นะแล้วก็จะเห็นจากที่คลิปที่ปล่อยออกมานะท่านก็บอกว่าเวลาคุยกันส่วนตัวแน่นอนว่าจะต้องเรียกลุงเรียกหลานนะเหมือนคุยกับคนในครม.แล้วก็ทำมาตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อนะคะ พร้อมกล่าวเพิ่มเติมว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วนะว่าความต้องการ ของท่านจริงๆก็คือสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคือต้องการคะแนนนิยมในประเทศโดยไม่สนใจว่าจะเกิดสิ่งใดนะคะเพราะบอกว่าคะแนนนิยมเริ่มตกนะก็หวังว่าจะได้คะแนนนิยมเพิ่มทั่วโลกจะเห็นว่าเมื่อผู้นำทั้งสองประเทศคุยกันแล้วมีการอัดคลิปแน่นอนว่าไม่ได้มาจากฝั่งของไทยค่ะส่วนกรณีพาดพิงแม่ทัพภาคสองชี้แจงว่าเป็นเทคนิคการเจรจาต่อรองหลังบ้านเนื่องจากล่ามแปลว่าท่านฮุนเซนเนี่ยโกรธที่คลิปแม่ทัพภาคสองออกมาว่าไม่ยอมนะจริงๆถ้าฟังทั้งหมดนะคะโดยที่ไม่ตัดเนี่ยก็คิดว่าไม่มีอะไรนะแต่ว่าเป็นประโยคแค่นั้นนะที่ถูกตัดออกไปนะคะ เอ่อทาง ฝั่งแม่ทัพภาคสองนะท่านก็ไม่ได้ติดใจ ท่านนายกนะคะเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยนะก็ ท่านก็ได้ออกมาเปิดเผยทางพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่สองค่ะก็เปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหรือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้โทรมาปรับความเข้าใจนะพร้อมทั้งอธิบายเนื้อหาในการสนทนากับสมเด็จฮุนเซนเพื่อต้องการให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเบาบางลงนะเป็นการพูดคุยกันหลังบ้านนะโดยตนเองก็ได้บอกกับท่านนายกเป็นไปว่าผมไม่มีอะไรครับนะผมเข้าใจนะคะทั้งนี้ท่านนายกได้ขอบคุณที่เข้าใจนะแล้วก็ถือว่าคุยกันเข้าใจแล้วไม่ได้ติดใจอะไรค่ะ ตนเองก็ทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนนะคะ เอ่อคราวนี้คุณผู้ฟังมันมีเรื่องของ กกต.นะคะ ทางนายเรืองไกรนะรีกิจวัฒนะ นะก็ให้ข่าวเปิดเผยว่าพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะไปยื่นหนังสือเพื่อขอให้กกต.เนี่ยตรวจสอบนายกรัฐมนตรีว่ามีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตที่เป็นประจักษ์อันเป็นการฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วรรคสี่หรือไม่นะคะและเข้าข่ายเป็นเหตุให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามความในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสี่หรือไม่นะเพราะฉะนั้นก็จะมายื่นนะเอกสารหรือหนังสือด้วยตนเองนะในวันนี้นะคะเพราะว่ามีนัดไปให้ถ้อยคำต่อกกต.ในกรณีอื่นเอาไว้แล้วค่ะ นะอันนี้เป็นหลายๆภาคส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันจากปมคลิปเสียงที่หลุดออกมานะคะแล้วก็หลังจากที่มีคลิปเสียงนี้ค่ะบวกกับกระแสข่าวของการปรับครม.นะก็ปรากฏว่าทุบตลาดหุ้นไทยนะตอนนี้ก็ดำดิ่งค่ะดัชนีร่วงหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนักลงทุนก็เทขายหุ้นใหญ่นะคะ แล้วก็หลังจากที่ทางไทยเราเนี่ยนะท่านนายกเขาออกมาแถลงการเรื่องปมคลิปเสียงนะฝั่งของกัมพูชานะคะโฆษกของฮุนเซนเนี่ยนะคะก็ออกมา พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะนะ เอ่อ ทางนายเจียทีลิศนะเป็นโฆษกของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนนะก็กล่าวว่านับตั้งแต่เกิดข้อพิพาทเรื่องพรมแดนกับประเทศไทยค่ะข้าพเจ้าได้ยินสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชฮุนเซนเนี่ยพูดอยู่บ่อยครั้งนะปัญหาพี่น้องเป็นสิ่งหนึ่งแต่ปัญหาเรื่องดินแดนเป็นปัญหาระดับชาตินะไม่สามารถปะปนกับปัญหาเรื่องดินแดนได้นะแล้วปล่อยให้ถูกผู้อื่นดูหมิ่นและรุกรานได้นะคะแล้วก็ข้าพเจ้ากล้าพูดได้เลยว่าไม่มียุคใดที่เป็นศัตรูกับเขมรมากไปกว่ายุคของสมเด็จเตโช หรือท่านนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตถ้าศึกษาประวัติศาสตร์จะเห็นว่าผู้นำเขมรบางคนในอดีตนะถูกสยามใช้งานด้วยซ้ำนะอันนี้ก็เป็นอีกฝ่ายที่ เอ่อ เขาได้ตอบโต้มาค่ะ
วันนี้สะพานกรุงเทพเปิดให้เรือผ่านนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า สิบโมงเช้าถึง สิบโมงครึ่งนะคะ เปิดสะพานกรุงเทพให้เรือผ่านจำนวนสองลำ ก็ในช่วงเวลานั้นใช้สะพานพระรามสามแทนค่ะ ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกันค่ะ เมื่อช่วง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที Facebook ของทางพรรคภูมิใจไทย โพสต์ล่าสุดกรณีเรื่องคลิปเสียงนะคะนะจึงขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยได้ประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลนะทางนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งจะมีผลวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปหรือวันนี้ค่ะ
แล้วก็คุณพิมพ์ต้องการความช่วยเหลือค่ะ เกียร์ค้างอยู่ที่เกียร์ถอยหลังค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล สองกไก่ออ่าง เก้าหกศูนย์ อยู่ในซอยพหลโยธิน หกสิบสอง แยกสาม นะคะ จอดอยู่ภายในซอยพหลโยธิน หกสิบสอง แยกสาม นะคะ เป็นเกียร์ค้างค่ะ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล สองกไก่ออ่าง เก้าหกศูนย์รอความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ซอยพหลโยธิน หกสิบสอง แยกสาม ด้านซ้ายมือค่ะ
แล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวทางโซเชียล แต่ก็เป็นห่วงนักเรียนเหลือเกินค่ะ เพราะว่า เอ่อ เห็นนำมาขายรอบๆบริเวณโรงเรียนเนี่ยนะ เป็นปีๆแล้วนะ จากเพจ Drama Addict นะคะ เขาโพสต์ภาพตุ๊กตาหมี แล้วก็เข็มฉีดยานะ พร้อมกับข้อความว่าคุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยฝากเตือนภัยมานะ ฝากคุณครูระวังกันด้วย อันนี้เจอลูกๆไปซื้อเป็นของเล่นค่ะ อยู่ที่หน้าโรงเรียนนะ เป็นไซลิง บวกกับเข็มฉีดยาเลยค่ะคุณผู้ฟังไม่ใช่แค่ไซลิงอย่างเดียวนะคะพอฉีดเข้าไปในหมีที่เขาให้มาเนี่ยไอ้เจ้าตัวหมีเนี่ยมันจะพองขึ้นนะคะเอ่อขายอยู่หลังโรงเรียนของลูกนะโดยกลัวเด็กๆเนี่ยจะเอาอุปกรณ์เหล่านี้ไปเล่นแบบผิดประเภทนะคะที่ไม่เหมาะสมนะคะในโพสต์เนี่ยยังได้มีการแชร์ข้อความว่าได้แชทคุยกับคุณครูนะรบกวนแจ้งผู้ปกครองกำกับดูแลบุตรหลานตรวจสอบกระเป๋านักเรียนค่ะในการซื้อของเล่นที่จำหน่ายอยู่ฝั่งถนนหลังโรงเรียนอันตรายมากนะคะ เอ่อ บอกว่าจากผู้ปกครองของอ่าชั้น ประถมศึกษาแห่งหนึ่งแล้วกันนะที่ซื้อของเล่นกลับมาเล่นที่บ้านนะมาฉีดเล่นตุ๊กตาหมีแล้วจะขยายพองขึ้นนะนะคะ อันนี้นำมาจากข่าวสามพลัสนะคะทีมข่าวเนี่ยเขาก็ได้ไปสอบถามนะผู้ที่แจ้งเตือนภัยก็ปรากฏว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดระนองค่ะทราบว่าทางสาธารณสุขแล้วก็ตำรวจในพื้นที่เนี่ยรับทราบข้อมูลแล้วเดี๋ยวเตรียมที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
ตรวจสอบกับศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครล่าสุด หกนาฬิกา ไม่พบกลุ่มฝนในเขตกทมนะคะเช้านี้แดดออกอยู่นะคะไม่พบกลุ่มฝนนะคะอุณหภูมิเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ
แล้วก็ไปดูทางฝั่งตำรวจท่องเที่ยวนะคะเขามีการโชว์ศักยภาพการทำงานของรถบริการนักท่องเที่ยวเคลื่อนที่นะสร้างความเชื่อมั่นยกระดับการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรีนะคะนำโดยพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำนะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะคะท่านก็เปิดเผยว่าสำหรับรถบริการนักท่องเที่ยวเคลื่อนที่นะหรือว่า ซี ซี โอ ซี Mobile เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงการชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งค่ะก็จัดรถให้บริการและช่วยเหลือแก่นักท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆนะจะเป็นเมืองพัทยา Walking Street นะจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดภูเก็ตนะเพื่ออำนวยความสะดวกนะดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะโชว์ศักยภาพการทำงานของรถ ซี ซี โอ ซี Mobile เนี่ยเขามีด้วยกันน่ะหลักๆก็คือสี่ด้านด้วยกันก็จะมีกล้องหน้าแล้วก็หลังรถเพื่อตรวจสอบบุคคลตามหมายจับนะด้วยระบบ เอ ไอ ค่ะสองเมื่อนักท่องเที่ยวกด เอส โอ เอส ในแอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police เนี่ย แล้วก็จะมาขึ้นที่หน้าจอของรถนะคะจะทำให้ทราบพิกัดในการให้ความช่วยเหลือได้ทันทีนะแล้วก็ข้อสามหน้าจอเขาจะประชาสัมพันธ์นะซึ่งจะใช้ประชาสัมพันธ์ในส่วนของรัฐบาลและกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆนะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือกรณีที่มีเหตุหรือว่ามีการร้องขอความช่วยเหลือจะมีโต๊ะให้บริการอยู่บนรถนะกับนักท่องเที่ยวได้นะคะทางนี้เจ้า ซี ซี โอ โอ Mobile เนี่ยจะมีสายด่วน หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้าห้า รองรับ แปด ภาษาค่ะ อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี รัสเซีย ฝรั่งเศส เยอรมัน และภาษาสุดท้ายก็คือฮินดูนะคะ อีกทั้งยังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Thailand Tourist Police เพื่อขอความช่วยเหลือ และขอรับข้อมูลต่างๆได้แบบ เรียลไทม์ เลยค่ะ โดยรถบริการนักท่องเที่ยวเคลื่อนที่ตัวนี้นะคะ จะให้บริการข้อมูลแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวให้ความช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉิน การเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็ร่วมงานกับหน่วยงานภาคีและอาสาสมัครเพื่อดูแลนักท่องเที่ยวค่ะ
คุณสมควรปัชชา แท็กซี่ทอทหารหอหีบหนึ่งสี่แปดสอง แจ้งมาบอกว่าผู้โดยสารลืมพวงกุญแจ นะคะ หนึ่งในนั้นมีกุญแจ รถฮอนด้า นะคะ เก็บได้บนถนนค่ะ ภายในหมู่บ้านเพอร์เฟกต์ ซอยร่มเกล้าหกทับหนึ่ง เมื่อวานนี้ประมาณเก้าโมงเช้า เก็บพวงกุญแจได้ภายในถนนหมู่บ้านเพอร์เฟกต์ ซอยร่มเกล้าหกทับหนึ่ง นะคะเป็นกุญแจ พวงหนึ่ง หนึ่งในนั้นมีกุญแจพร้อมรีโมทรถยนต์ฮอนด้า นะคะ อยู่ด้วยเป็นของใครติดต่อรับคืนได้เลยค่ะ ผ่านหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกสี่สี่นะคะ
แล้วก็ไปดู เรื่องของ อ่าทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่จะลุยเอาผิดนะเจ็ดแพทย์รวมกับหมอแอร์สวมชื่อคนตายรับยาเสพติดพบอีกหลายจังหวัดเตรียมที่จะขยายผลต่อค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นายกองตรี ดอกเตอร์ธนกิจ พร้อมด้วยเภสัชกรชัดชัยพานิชสุภพรนะคะ ผู้อำนวยการกองควบคุมวัตถุเสพติด สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษแพทย์ทั้งเจ็ดรายนะโดยทางนายกองตรีดอกเตอร์ธนกิจเปิดเผยว่าการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการสวมชื่อผู้เสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบ รายด้วยกัน จากทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้า รายค่ะ เพื่อสั่งยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง จากคลินิก เก้า แห่งจากทั้งหมด สิบสาม แห่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการสั่งซื้อยาเหล่านี้นะซึ่งแพทย์ทั้งเจ็ดรายรวมถึงหมอแอร์เข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จและใช้เอกสารเท็จต่อเจ้าพนักงานนะโดยแพทย์ทั้งหกรายที่เพิ่มมานั้นไม่ได้สังกัดโรงพยาบาลรัฐ แต่เป็นแพทย์ประจำคลินิกเอกชนที่สั่งยาให้กับหมอแอร์นะ อย.มีการตรวจสอบการสั่งซื้อยา เข้าเป็นประจำทุกเดือนค่ะและจะเรียกตรวจสอบรายชื่อสองครั้งต่อปีทำให้พบความผิดปกติและนำมาสู่การตรวจสอบในครั้งนี้นะคะนอกจากนี้ทางนายกองตรีดรธนกิจยังเปิดเผยอีกว่าพบพฤติการการกระทำผิดในลักษณะเดียวกันนี้นั้นในต่างจังหวัดอีกหลายแห่งนะซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็กระบวนการทางกฎหมายพร้อมทิ้งท้ายว่าหากถึงเวลานั้นรับรองว่าว้าวแน่นะคะแต่ขอไม่เปิดเผยว่าเป็นบุคคลสำคัญหรือเป็นบุคคลดังอย่างไรค่ะ
มีแผ่นดินไหวนะคะใกล้ประเทศไทยอยู่นะคะเนี่ย ตอนตีห้า สี่นาทีกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมแจ้งมาบอกว่ามีแผ่นดินไหวขนาด สามจุดหนึ่ง ความลึก สิบ กิโลภายในพื้นที่ของเมียนมา ห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดกิโลเมตรไม่มีรายงานผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ
แล้วก็ ไป ต่อกันที่สักครู่นะคะคุณผู้ฟัง เอ่อ ไปที่ข่าวนี้ค่ะชาวบ้านผวาพบกระสุน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฝังดินกลางแปลงก่อสร้างบ้านกลางเมืองจันทร์ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วย อี โอ ดี เข้าไปตรวจสอบความปลอดภัยนะคะอยู่ในพื้นที่ของสภ.เมืองจันทบุรีค่ะได้รับแจ้งจากสายตรวจประจำพื้นที่ว่ามีชาวบ้านพบกล่องเหล็กต้องสงสัยฝังอยู่ใต้ดินบริเวณหมู่หกซอยรักศักดิ์ชมูลสี่ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะขณะกำลังขุดหลุมฝังเสาสร้างบ้านใหม่เจ้าหน้าที่จึงประสานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี เนี่ยเข้าไปตรวจสอบทันทีเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุและพบ นางจันอายุห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้านก็ยืนรอให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่นะคะระบุว่าคนงานก่อสร้างมาขุดหลุมฝังเสานะได้ขุดเจอกล่องเหล็กทรงสี่เหลี่ยมฝังดินลึกประมาณครึ่งเมตรค่ะก่อนจะนำขึ้นมาเปิดดูแล้วพบว่าเป็นกระสุนปืนลักษณะคล้ายกับกระสุนระเบิดนะจึงรีบแจ้งตำรวจนะคะจากการตรวจสอบของชุด อี โอ ดี อ่ะพบว่าในกล่องเหล็กมีวัตถุอันตรายอยู่สามรายการด้วยกันคุณผู้ฟังเป็นกระสุนปืน เอ็ม สองศูนย์สาม หรือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จำนวนสองลูกนะคะแล้วก็ผ้าห่ออีกหนึ่งห่อซึ่งไม่สามารถระบุได้ในเบื้องต้นว่าเป็นระเบิดหรือวัตถุใดนะจึงต้องเก็บกู้ไปตรวจสอบและทำลายในพื้นที่ที่ปลอดภัยเพื่อความรอบคอบค่ะเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างตรวจสอบประวัติที่มาของวัตถุดังกล่าวนะโดยนางจันทนาเนี่ยให้ข้อมูลว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นที่ดินมรดกที่ได้รับตกทอดมานะคะแล้วตนเองเนี่ยก็เตรียมที่จะสร้างบ้านใหม่ก่อนหน้านี้มีหลานชายเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสิบปีก่อนแต่ไม่แน่ใจว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับวัตถุดังกล่าวหรือไม่นะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ได้กันเป็นได้กันพื้นที่ที่เกิดเหตุนะพร้อมนำวัตถุต้องสงสัยไปตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อประเมินว่าเป็นวัตถุระเบิดหรือไม่ค่ะ
วันนี้มีการนัดนัดชุมนุมกันนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้คือวันพฤหัสบดีแต่ว่าสถานีตำรวจนครบาลดุสิต ประชาสัมพันธ์ปิดเส้นทางการจราจรระหว่างแยกพาณิชยการ ถึงแยกสวนมิสกวันค่ะ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะใช้การเดินทางแบบเดิม ท่านที่มาจากแยกสนามม้านางเลิ้งจะไปแยกมิสกวันต้องอ้อมหน่อยนะคะถึงแยกพาณิชย์เลี้ยวขวาไปอ้อมแยกวัดเบญแล้วก็แยกพระรูปแล้วเข้าไปทางสวนมิสกวันนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะติดตามข้อมูลโดยใกล้ชิดนะคะสำหรับจุดนี้ค่ะ
แล้วก็ไปต่อเหตุกำแพงกันดินคลองข้างวัดโพแจ้ทรุดตัวนะคะในอำเภอเมืองสมุทรสาครก็จะร่วมหารือเร่งแก้ปัญหาณช่วงเย็นของเมื่อวานนี้มีเหตุกำแพงกันดินถนนเลียบคลองซอยสนามกอล์ฟเอกชัยหรือข้างวัดโพแจ้อยู่ในพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะทรุดตัวแล้วก็สไลด์ลงคลองณเบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะหลังเกิดเหตุก็มีผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ไปสอบถามยังดร.สุบรรณมานะวิทยาการซึ่งเป็นนายกอบต.บางน้ำจืดนะก็ทราบว่าได้เร่งดำเนินการนำแผงเหล็กมากั้นนะติดตั้งไฟแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยโดยในวันนี้ค่ะสิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะมีการประชุมหารือร่วมกับร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลในอำเภอเมืองสมุทรสาครเพื่อเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
อืม ตอนนี้เป็น ฤดูการท่องเที่ยวละนะคะจะเริ่มแล้วนะคะหลังจากฤดูฝนไปเนี่ยต่อไปก็จะเป็นไฮซีซั่นของทางภูเก็ตนะภูเก็ตเตรียมจัดโซนนิ่ง เตรียมเสนอนะคะเตรียมเสนอก่อนว่ามันจะผ่านไหมข้อเสนอนี้นะคะ โซนนิ่งพื้นที่ ขาย และก็เสพกัญชา หลังนักท่องเที่ยว สะท้อนปัญหากลิ่นรบกวนหนัก นะซึ่งผู้ว่าภูเก็ตหยิบยกปัญหาเรื่องผลกระทบจากกัญชาที่นักท่องเที่ยวและประชาชน นะสะท้อนเข้ามาจำนวนมากในการ เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลนครภูเก็ตสมัยแรก เกี่ยวกับประเด็นที่เกี่ยวกับการขายและการเสพกัญชาว่าทางจังหวัด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวได้รับการร้องเรียน จากประชาชน แล้วก็นักท่องเที่ยวจำนวนมากจากปัญหาเรื่องกลิ่นกัญชา ซึ่งมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวโดยทางจังหวัด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเตรียมทำหนังสือถึงรัฐบาล นะเสนอเพื่อให้มีการจัดโซนนิ่งการขายและเสพกัญชาในพื้นที่ทั่วเกาะอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ได้มีการแจ้งว่าได้เคยยื่นข้อเสนอนี้ไปยังรัฐบาลมาก่อนหน้านี้แล้วเพื่อขอให้พิจารณาแนวทางควบคุมร้านกัญชาไม่ให้ตั้งอยู่ในพื้นที่สำคัญทางการท่องเที่ยวหรือใกล้ชุมชนซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเยาวชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งในวันที่ สิบเก้า คือวันนี้จะมีการพูดคุยร่วมกันระหว่างสมาชิกวุฒิสภาและหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อผลักดันนโยบายนี้สู่ระดับรัฐบาล เบื้องต้นก็คืออยากให้กระทรวงสาธารณสุขประกาศหรือมอบอำนาจให้ท้องถิ่นสามารถควบคุมพื้นที่การขยายและเสพกัญชาได้ในลักษณะเดียวกันกับการควบคุมสถานบริการหรือสถานบันเทิงทั้งนี้ต้องจับตาว่า จะมีข้อสรุปอย่างไรในพื้นที่ใดในภูเก็ตจะถูกกำหนดเป็นโซนอนุญาตหรือโซนห้ามในอนาคต ค่ะ ต่อเลยค่ะ
แล้วก็ไปต่อที่ข่าวสุดท้ายเป็นข่าวต่างประเทศนะคะ สื่อเกาหลีใต้หรือ เจ ที บี ซี News นะคะ รายงานว่าแผนก แผนกคดีอาญาของศาลเขตกลางกรุงโซล พิจารณาคดีของนายแทอิลค่ะ เป็นอดีตสมาชิกวง เคป๊อป ชื่อดังนะพร้อมกับพวกรวมเป็น สาม รายในข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติคดีละเมิดทางเพศโดยใช้กำลังพิเศษนะตามกฎหมายพิเศษว่าด้วยการลงโทษอาชญากรรมทางเพศนะคะ เป็นครั้งแรกนะซึ่งอัยการนะยื่นขอให้ศาลพิพากษาจำคุกแทอิลเป็นเวลา เจ็ด ปีค่ะ เนื่องจากลักษณะอาชญากรรมนั้นเลวร้ายแล้วก็เป็นคดีร้ายแรงที่เกิดกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ โดยได้พบกันที่คลับแห่งหนึ่งในอีแทวอนนะก่อนจะถูกพาไปที่บ้านและร่วมกันข่มขืนขณะหมดสติจากการเมาสุรานะคะ โดยในระหว่างการพิจารณาคดีจำเลยทั้งสามรวมทั้งแทอิลเนี่ยยอมรับตลอดข้อกล่าวหา ซึ่งทนายของอดีตศิลปินหนุ่มก็โต้แย้งว่าได้ขอโทษผู้เสียหายผ่านทนายความของรัฐ ซึ่งผู้เสียหายก็รับคำขอโทษ แล้วก็ได้มีการเจรจาตกลงจนได้รับหนังสือยินยอมไม่เอาความพร้อมขอศาลผ่อนผันโทษแต่อัยการคัดค้านค่ะ เนื่องจากเห็นว่าในแชท นะของผู้ต้องหาเนี่ยมีการพูดถึงการเปลี่ยนจุดลงของแท็กซี่นะเพื่อไม่ให้จับได้ว่าพาผู้เสียหายไปยังที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นการพยายามปกปิดร่องรอยนะคะซึ่งแทอิลเนี่ยยังกล่าวอีกว่าตนเองรู้สึกเสียใจและขอโทษที่ทำให้เหยื่อได้รับอันตรายอย่างอย่างใหญ่หลวงนะแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้รู้สึกผิดหวังนะคะ ผมจะถือว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของชีวิต แล้วก็จะใช้ชีวิตเพื่อทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ
นี่คือข่าวของหน้าหนึ่งเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ตื่นมาให้กับไตตนะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาแบ่งปันกันนะคะ ช่วงสัปดาห์นี้เราเน้นหนักไปเรื่องของกายนะคะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะ ว่าชีวิตของคนเราประกอบไปด้วยกาย แล้วก็ใจเขาอยู่ด้วยกัน และถ้าหากว่ากายอยู่ไหนใจต้องอยู่ที่นั่นด้วย นี่คือการฝึกสตินะคะ ถ้า กายอยู่นี่ส่วนใจไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้สติล่องลอยแล้ว <laughs> ฟุ้งซ่านแล้วนะคะ ถ้าเราให้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยรู้กายของเราได้ตลอดเวลา ใจของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ก็อยู่กับกายนั่นแหละ อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีสติมากขึ้นนะคะ กายอยู่ไหนใจอยู่นั่นเป็นคำพูดของครูบาอาจารย์ที่บอกสอนนะคะ หรือว่า ไม่ว่าจะกายจะเคลื่อนไหวยังไง แต่ว่าใจต้องมีสติมั่นคงดำรงมั่น การฝึกฝนกายก็คือให้เขาเคลื่อนไหว การฝึกฝนใจให้เขาสงบ ถึงแม้จะย้อนแย้ง แต่มันเป็นสิ่งที่สอดคล้องในชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เรายืดเวลาในการที่จะใช้สังขารนี้ที่จะทำประโยชน์ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้นะคะ ดูแลกายแล้วก็ดูแลใจค่ะ ทีนี้เนี่ยการรับประทานอาหารที่เราคุยกันเนาะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับการดูแลสุขภาพร่างกายของคนเราเนี่ย มีคำพูดว่ากินอะไรได้อย่างนั้น กินอะไรก็เป็นอย่างนั้น อย่ากินยาเป็นอาหาร ให้กินอาหารเป็นยา บ่อยมากเราได้ยินคำพูดประมาณนี้ และในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีวิธีการกินหลากหลายทีเดียวนะคะ แล้วกินแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กินแบบที่มีมีสุขภาพดีเนี่ย กินอาหารสุขภาพ ต้องไม่เครียดนะ บางคนโอ้โหจำใจกินแล้วมันเครียดอ่ะ พอมันเครียดแล้วมันเก็บกดนะ มันกดดันนะ พอได้เวลาที่เอาละ ตอนนี้ขอสักหน่อยเถอะ จัดเข้าไปเต็มๆเลย แบบนี้มันไม่ดีไม่ work นะคะ ถ้ากินแบบไม่เครียดเนี่ยเขามีวิธีปรับ การกินเพื่อสุขภาพแต่ต้องไม่เครียดเนี่ยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เขา เป็นแนวคิดนะคะ เป็นแนวคิดของไคลี่สไคดะนะคะ เป็นนักโภชนาการชื่อดังทีเดียว ซึ่งเขานำเสนอการกินเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องเป็นไปอย่างไม่เครียดก็คือ stress free eating เนี่ยนะคะ ก็คือกินยังไงล่ะ เป็นการกินต้องมีการวางแผน ก็มีการเตรียมอาหารนะคะ เริ่มต้นง่ายๆ เช่นเพิ่มใยอาหาร แล้วก็น้ำในแต่ละมื้ออาหาร ใช้อาหารที่ เอ่อ เรียกว่าจัดมาให้สมดุล ตั้งเป้าให้เอาละ งั้นเราขอครึ่งจานนะ เป็นผักผลไม้ และหนึ่งในสี่เป็นโปรตีน และอีกหนึ่งในสี่เป็นแป้งนะคะ แล้วก็ทางนักโภชนาการเขาย้ำว่าอาหารมื้อสุขภาพก็คือการกินที่มีความหลากหลาย คือกินโปรตีนจากสัตว์แล้วก็พืชผสมกัน แล้วก็ควรจะกินให้ครบ หมู่ให้มากที่สุดนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห กินแต่ละมื้อแต่ละวันเนี่ยมันมันต้องเครียดเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่มัน เนาะโอ้จะกินทั้งทีต้องเครียดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคีย์หลักง่ายๆก็คืออาหารเช้าอาหารกลางวันเนี่ยควรจะปรุงอย่างสะดวกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะก็แนะนำอย่างนี้ว่าปรุงมื้ออาหารให้ดีต่อสุขภาพเนี่ยโดยไม่ต้องเครียดเนี่ยนะคะเช้าก็นี่แหละข้าวโอ๊ตสมูทตี้ซึ่งก็ทำเสร็จไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอ่าแช่ไว้เนี่ยข้าวโอ๊ตแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะกลางวันก็เป็นบะหมี่สลัดหรือว่าผักสดมีโปรตีนด้วยอะไรเงี้ยนะคะของว่างก็จะเป็นเช่นป๊อปคอร์นนะคะถั่วแครอทหรือว่าแอปเปิ้ลเนยถั่วอะไรก็ว่าไปมื้อเย็นเนี่ยเป็นเต้าหู้เป็นไก่เป็นเนื้อเป็นปลาข้าวขาวหรือข้าวกล้องและผักอืมก็ย่อมได้นะแต่ควรจะวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าการรับประทานอาหารมันจะได้ราบรื่นขึ้นมันจะได้เออมีการวางแผนมีแนวคิดที่ทำให้เรารับประทานอาหารได้อย่างรื่นรมย์ การที่มีสุขภาพดีอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเครียดครัดกับตัวเองมากไปอารมณ์ไม่ดีแล้วเครียดด้วยโอ้ ต้องทำอะไรให้มันเป็นเป็นกิจวัตรและทำเป็นกลางๆมันฝึกฝนได้ใจฝึกให้สงบส่วนกายต้องฝึกให้เขาเคลื่อนไหว วันนี้บอกลากันพรุ่งนี้กลับมาใหม่แล้วพบกันสวัสดีค่ะ